อันนี้คั่วพริกไว้ทำน้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆ คั่วพริกหอมๆไว้ทำน้ำปลาร้าเนาะวันนี้ คั่วหอมคั่วกระเทียมตำ ต้มน้ำปลาร้าใส่ปลา เราก็เอามาโขลก ทำน้ำปลาร้ากันนะคะวันนี้ ทำไม่เยอะจ้ะสำหรับหลนปลาร้า เอาไว้กินกับผักเนาะ แล้วก็จะมีเตรียมปลาทอดเนาะ ปลาทอดน้ำปลา ปลาทอดราดน้ำปลาเนาะ แล้วก็จะมี ทอดหมูกรอบเตรียมไว้ด้วยจ้ะเพื่อนๆเนาะ อันนี้คือ ทำคะน้าหมูกรอบ ทอดเตรียมไว้เนาะ ที่บ้านพี่นงมีงานเลี้ยงเพลพระจ้ะ เลี้ยงเพลพระ เลี้ยงให้บรรพบุรุษปู่ย่าตายายเจ้าที่เจ้าทางเนาะ วันนี้เลี้ยงเพลพระเรา ทอดหมูกรอบ ไว้ทำคะน้าหมูกรอบเนาะ แล้วก็ทำคั่วพริกไว้ทำน้ำปลาร้า วันนี้มีกับข้าวหลายอย่างจ้ะ มีพะโล้ คะน้าหมูกรอบ หลนน้ำปลาร้า แกงส้ม น้ำพริกบอนเนาะ น้ำพริกบอน อันนี้เราคั่วพริกเสร็จเราก็จะมาคั่วหอมกระเทียมต่อนะคะเพื่อนๆ คั่วหอม คั่ว คั่วกระเทียมต่อเลย สำหรับวันนี้เนาะ คั่วแล้วเราก็จะเอาไปตำจ้ะเพื่อนๆ เอาไปตำเนาะ คะน้าหมูกรอบของเราก็เริ่มจะได้ที่แล้วจ้ะ คะน้าหมูกรอบเราเริ่มจะได้ที่ หอมน่าทานมากๆเลยค่ะ ชิ้นใหญ่มาก หอมน่าทาน ทอดให้เหลืองๆเลยนะคะ กรอบเข้าไปถึงข้างในเนาะ ระหว่างรอหมูให้กรอบเราจะมา เอาหมู ใส่หม้อนะคะ หมูขาหมูต้มพะโล้เนาะ ต้มพะโล้ขาหมูจ้า ต้มพะโล้ขาหมูเยอะๆเลยจ้ะวันนี้ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ สีสันน่าทานมากๆเลย นี่จ้า สีสันน่าทาน <laughs> เยอะนะคะเพื่อนๆ หม้อใหญ่มาก หม้อใหญ่มากเลย ต้มพะโล้วันนี้ มีหน่อไม้ใส่ด้วยนะ มีหน่อไม้ใส่ด้วย หน่อไม้กำกำ หน่อหน่อกำกำ เราจะเอามาทุบใส่เนาะ ให้อร่อยอร่อยเลยจ้าวันนี้ พะโล้ขาหมูแซ่บๆจ้า ปิดฝาให้เดือดก่อนเนาะ เราก็จะย้อนมาดูคะน้าหมูกรอบของเรา หมูเริ่มกรอบแล้วจ้า หมูเริ่มกรอบอร่อยแล้ว หอมของเราก็เริ่มจะใช้ได้แล้ว เริ่มจะใช้ได้ จะเอาไปโขลกไปตำได้แล้วจ้า วันนี้มีแต่เมนูอร่อยๆนะคะ ปลานิลรอขึ้นทอด ปลานิลทอดน้ำปลา โรยด้วยกระเทียมเจียว อร่อยค่ะ รับประกันความอร่อย แม่ครัวชุดนี้ทำอะไรก็อร่อยจ้า ขอให้เพื่อนๆอนุโมทนาบุญ